ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิทย์จากช่อง Vind to Go วันนี้ช่วงรายการแนะนำกับหนึ่งในการ์ตูนที่ผมอยากแนะนำมาอย่างเนิ่นนานมากๆและและผมก็ได้จังหวะและโอกาสที่ดีที่จะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องนี้สักทีไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้ช่วงรายการแนะนำของเรื่องโคมิซังว่าโคมิโชเดสหรือชื่อภาษาไทยนั่นก็คือโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งนะครับซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ผมชื่นชอบและอยากแนะนำมาอย่างเนิ่นนานมากๆและเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่มีกระแสมากๆใน
การแนะนำ แนะนำของเรื่องโคมิซังว่าโคมิโช หรือ
Season ก่อนหน้านี้ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้มันดีงามยังไงทำไมการ์ตูนเรื่องนี้ถึงมีกระแสเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนี้นะครับกับเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งนั้นเป็นเรื่องราว love comedy slow life ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่างานภาพของเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นงานภาพที่สวยมากๆสวยขนาดที่ว่าเฮ้ยตอนออกมาใน Season ก่อนนั้นนะมีสองเรื่องที่มีการพูดถึงเลยว่าโหนี่คือเป็นแนวเดียวกันแต่งานภาพไม่แพ้กันเลยเรียกว่าสวยคนละแบบเรียกว่าถ้าคุณชอบงานภาพที่สวยสองเรื่องนี้ก็สวยพอกันเรื่องหนึ่งผมแนะนำไปแล้วนั่นก็คือรุ่นรักรุ่นน้องตัวจิ๋วกับรุ่นพี่โจปวดนะครับซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็ทำคลิปแนะนำไปกันแล้วไปพูดกันได้นะครับกับคลิปนั้นซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้มันดีมากเป็นการ์ตูน love comedy ในวัยทำงานแต่การ์ตูนเรื่องนี้ที่เป็น love comedy เหมือนกันและเป็นวัยของวัยมัธยมปลายอีกหนึ่งเรื่องและเป็นเรื่องที่แฟนๆของเรื่องนี้รอมาอย่างเนิ่นนานมากนั่นก็คือเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็มหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือโคมิซังวะโคมุโชเดสนะครับซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้บอกเลยว่าคนเขาไม่ได้หวังว่าเอ้ยงานภาพจะมาสวยขนาดนี้คือแฟนๆหลายคนที่ผมไปหา
โคมิซังโคมุโช
feedback มาเขาบอกว่าเฮ้ยเขาก็หวังว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะออกมาดีนะแต่ไม่คิดเลยว่าพอเป็นในรูปแบบแอนิเมชันแล้วมันจะออกมาดีแบบนี้และทำให้แฟนๆทุกคนนุ่มฟูในจิตใจอย่างมากๆซึ่งการที่ทำผลงานออกมาได้ดีขนาดนี้ก็ต้องชื่นชมของ สตูดิโอของสตูดิโอที่ทำผลิตเรื่อง komi-san wa komyushou desu นั่นคือสตูดิโอที่มีชื่อว่า โอ แอล เอ็ม นะครับซึ่ง
เอ็ม
โอ แอล เอ็ม เคยทำการ์ตูนเรื่องอะไรมาบ้างการ์ตูนหนึ่งในเรื่องการ์ตูน โอ แอล เอ็ม ที่เขาทำและผมทำคลิปแนะนำไปแล้วนั่นคืออิเซไกโชกุโดภาคที่สองหรือ Season ที่สองที่ผมทำคลิปแนะนำไปซึ่งการ์ตูนนี้เป็นการ์ตูนที่ผมบอกเลยว่าดีมากๆของเรื่องอิเซไกโชกุโดมันดีอยู่แล้วในตอนนั้นแล้วผมรู้ว่าเฮ้ย
อิเซไกโชคุโด หรือ
โอ แอล เอ็ม ก็ทำอีกหนึ่งเรื่องแล้วเป็นการ์ตูนที่มีกระแสมากๆนั่นก็คือโคมิซังวะโคมุโชเดสเป็นการ์ตูนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยก็น่าสนใจและเป็นการ์ตูนที่อยากจะดูมานานแล้วแต่ว่าเราเห็นในกระแสต่างๆเออรู้สึกว่าเออขอพักไปก่อนแล้วตอนนั้นผมมีการ์ตูนหลายๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตทำให้ผมไม่มีเวลาที่จะดูการ์ตูนเรื่องนี้และในสุดผมก็มีจังหวะและโอกาสได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ผมรู้สึกเลยว่าคุ้มค่ากับเวลาที่ดูมากๆการ์ตูน
โคมิซังโคมุโช
โอ โอ เอ็ม เป็นสตูดิโอที่เจ๋งมากบอกเลยว่าการ์ตูนเนี่ยใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของ Netflix บอกไว้ก่อนนะครับการ์ตูนเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งนั้นเป็นการ์ตูน
ของ
original ของ Netflix และบอกเลยว่าโอ้โห ใช้เงินของ Netflix ได้โคตรคุ้มค่ามากๆงานภาพโคตรสวยทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่างานภาพของเรื่อง komi-san wa komyushou desu เนี่ยเป็นเรื่องที่งานภาพสวยมากสวยในระดับที่ว่าพอๆกับ Violet Evergarden เลยทั้งแสงเงาอะไรต่างๆถ้าใครไปดู โอ พี และ อี ดี ของการ์ตูนเนี่ยโอ้โห มันจะสวยไปไหนสวยแบบขนลุกซู่แค่ตอนแรกมาผมเชื่อเลยว่า
ขนลุกซู่
Presentation ของคุณโคมิซังที่ในเรื่องราวบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเขาเจอ Presentation โคมิซังว่าเป็นคนที่สวยมากๆแต่พอ Presentation ออกมาในรูปแบบแอนิเมชันที่ได้สวยงามยิ่งขึ้นไปอีกบอกเลยว่าทั้งมีแสงมีเงาอะไรต่างๆมันเลยทำให้การ์ตูนนี้มันดีมากแค่งานภาพสวยขนาดนี้ผมก็เลยอยากบอกเลยว่าแค่งานภาพขนาดนี้ผมก็แนะนำผู้ชมแล้วมันยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับกับเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งนะครับบอกเลยว่าสิ่งที่ดีงามของเรื่อง komi-san wa komyushou desu อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องราวของในเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งคือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณโคมิซังตัวเอกของเรื่องหรือนางเอกของเรื่องที่เขาดูสวยงามดูสง่าผ่าเผยทุกคนเห็นเธอต้องเหลียวมองแต่ในความสวยงามนั้นใครจะรู้บ้างว่าเธอมีอาการที่เรียกว่าโคมุโชหรือพูดไม่เก่งซึ่งอาการอันนี้เป็นอาการที่เขาจะพยายามที่อยากจะเข้าไปหาพูดคุยกับผู้คนนะแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไงหรือถึงพูดได้เขาจะทำไงต่อกับบทสนทนานี้ทำให้เธอคิดมากและทำให้เธอดูเป็นคนหยิ่งๆเชิดแต่ความจริงแล้วเธอไม่เลยเธออยากเข้าหาผู้คนมาแต่เธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่ก็มีบุคคลคนหนึ่งซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องได้เข้ามาในชีวิตของเธอของคุณโคมิซังนั่นก็คือทาคาโนะคุงซึ่งเขามีความสามารถพิเศษถึงหน้าตาของเขาจะดูจืดชืดเป็นนักเรียนชายธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาแต่ความสามารถพิเศษของเขานั่นคือสำคัญมากๆเขามีความสามารถในการอ่านบรรยากาศรอบข้างและสามารถสื่อสารกับคุณโคมิซังและเข้าใจคุณโคมิซังได้ว่าเฮ้ยคุณโคมิซังคุณเป็นโรคที่ไม่สามารถพูดตอบโต้กับคนอื่นได้หรอหรือพูดไม่เก่งเรียกประมาณนั้นซึ่งจากการคำพูดตอนนั้นเป็นการจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของโคมิซังและทาคาโดะคุงที่มีใจที่ร่วมกันนั่นคือทาคาโดะคุงทีแรกก็กล่าวเออเพราะว่าดูคุณโคมิซังสวยงามขนาดนี้โอ้คุณที่คนนี้คนเข้าหาเรียกว่าเป็นดาวประจำวงเลยเขาก็ไม่กล้าเข้าหาแต่พอเขารู้ว่าอ๋อคุณโคมิซังเขาเป็นโรคนี้และเขาก็รู้สึกว่าเห็นใจของคุณโคมิซังว่าเออเขาก็เข้าใจนะทำไมคุณโคมิซังถึงเป็นโรคนู่นนี่นั่นและคุณโคมิซังเขาอยากจะมีเพื่อนคือความฝันของคุณโคมิซังเขาอยากมีเพื่อนอย่างน้อยๆคือหนึ่งร้อยคนนั่นคือ
ธรรมดา คือหนึ่งร้อย
quest และเป้าหมายของในเรื่องราวนี้คือโคมิซังอยากมีเพื่อนในชีวิตถึงหนึ่งร้อยคนและทาโกโนะคุงเขาเห็นถึงความพยายามของคุณโคมิซังและเขารู้สึกว่าอืมนั้นผมก็จะเป็นเพื่อนคนแรกของคุณโคมิซังนั้นเราหาอีกเก้าสิบเก้าคนนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างของเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งของผองเพื่อนไม่เต็มเต็งนะครับซึ่งก็นั่นคือการที่ทาคาโดะคุงและคุณโคมิซังจะตามหาเพื่อนได้อีกเก้าสิบเก้าคนให้ครบหนึ่งร้อยคนนั่นคือความฝันของสูงสุดของคุณโคมิซังในการหาเพื่อนนะครับแต่ดูฟังแล้วเอ๊ะมันก็แค่การหาเพื่อนหนึ่งร้อยคนมันจะไปยากเย็นอะไรเหรอความยากเย็นนั่นก็คือไอ้โรงเรียนเนี่ยไอ้โรงเรียนเนี่ยที่คุณโคมิซังและทาคาโดะคุงเนี่ยกำลังเรียนอยู่เนี่ยมันเป็นโรงเรียนที่ไม่ธรรมดามันรวมตัวของพวกเพี้ยนบ้าจุนนี่เปียวสิ่งที่ทุกคนคิดได้ในความที่ว่าอืมมันไม่ใช่โรงเรียนปกติอย่างแน่นอนนั่นแหละครับมันจะรวมกันอยู่ที่นี่บอกเลยว่าสั้นๆได้ใจความของโรงเรียนนี้คือถ้าไม่นับว่าคุณโคมิซังกับทานาโนะคุงเนี่ยดูเป็นเด็กชายที่ดูธรรมดาม
ไอ้โรงเรียน เพี้ยนบ้าจุดนี้เปียว มันไม่ใช่โรงเรียนปกติอย่าง แน่นอน
ดูเป็นคนที่ปกติที่สุดแล้วที่เข้าหาคุณโคมิซังแต่ไอ้ที่เหลือหลังจากเนี้ยที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนของคุณโคมิซังเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ในระดับที่กาวและบ้ามากๆแต่ละตัวและก็จะมี secret ต่างๆมากมายที่จะเข้ามาในเรื่องราวทำให้ชีวิตประจำวันที่ดูแสนธรรมดาในเรื่องราวนี้กลายเป็นชีวิตที่ไม่ธรรมดาในทุกตอนนั่นแหละครับคือความสนุกของเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็มหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือเรื่อง komi-san wa komyushou desu บอกเลยว่าเป็นการ์ตูนที่สนุกทุกตอนในการดูจริงๆผมเลยอยากมาแนะนำการ์ตูนเรื่องนี้อย่างมากๆนอกจากที่ผมพูดไปแล้วว่าถึงงานภาพที่สวยงามมากๆเรื่องราว comedy ที่โคตรน่ารักบวกกับการสื่อสารที่คุณโคมิซังพูดไม่เก่งแต่เขาจะมีการใช้เทคต่างๆการเขียนเทคหรือเขียนคำพูดต่างๆเพื่อสื่อสารกับผู้ชมทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยโคมิซังคุณกำลังคิดอะไรอยู่โคมิซังคุณกำลังคิดหนึ่ง สอง สาม สี่และคนที่จะมาแปลเป็นล่ามนั่นคือทานาโนะคุงที่จะเป็นล่ามในการแปลเฮ้ยว่าคุณโคมิซังคิดอะไรอยู่คุณโคมิซังคิดหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้และเขาต้องทำยังไงในเรื่องราวที่จะทำให้แต่ละคนที่คุณมิซังเขาอยากจะเป็นเพื่อนด้วยทามาโดะคุงก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ช่วยให้คุณโคมิซังกล้าที่จะพูดกับผู้คนได้อย่างธรรมชาติและเราจะเห็นความพัฒนาการของคุณโคมิซังทีเล็กทีน้อยจากวันแรกที่ไม่กล้าพูดคุยกับคนเลยและค่อยพูดคุยกับคนได้ทีเล็กทีน้อยแค่นิดนิดหน่อยหน่อยก็เป็นการพัฒนาที่เยอะมากๆแล้วกับคนที่เป็นโรคโคมุโชหรือเป็นอาการที่ไม่สามารถพูดคุยกับผู้คนได้อย่างคล่องหรือมีความบกพร่องในการจะสื่อสารกับคนแต่นั่นแหละครับเราจะเห็นพัฒนาการตั้งแต่วันแรกจนถึงท้ายที่สุดที่คุณโคมิซังจะสื่อสารกับผู้คนได้อย่างธรรมชาติและเธอมีความสุขในการสื่อสารกับเพื่อนๆของเธอจนไปถึงคำพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณโคมิซังและทานาโนะคุงที่อนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็เป็นไปได้ในอนาคตครับนี่คือเรื่องราวที่ผมสามารถสรุปสั้นได้สำหรับเรื่อง komi-san wa komyushou desu นะครับในช่วงรายการแนะนำที่ผมมาทำในคลิปแนะนำในวันนี้นะครับบอกเลยว่าการ์ตูนดีจริงๆแล้วอยากให้คนไปดูจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูเรื่อง komi-san wa komyushou desu หรือโฉมงามพูดไม่เก่งก็พอเพื่อไม่เต็มเต็งแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทาง Netflix นะครับเพราะมันคือ Original ของ Netflix นะครับบอกเลยว่าไปสนับสนุนกันเยอะๆถ้ากูสนับสนุนกันเยอะๆและแฟนๆไปสนับสนุนกันเยอะอยู่แล้วบอกเลยว่า Season สองก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะฉายในช่วงของเดือนเมษายนปีนี้นะครับบอกเลยว่าติดตามกันรอได้เลยกับเรื่อง komi-san wa komyushou desu Season ที่สองในเดือนเมษายนนะครับบอกเลยว่าอย่าให้งานดีแบบนี้ไปสนับสนุนกันเยอะๆนะครับถ้าคุณยิ่งสนับสนุนกันเยอะๆงานภาพก็จะยิ่งดีขึ้นไปอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและถ้าใครจะซื้อแบบรูปเล่มของเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถซื้อได้ผ่านทางระพิมพ์นะครับในรูปแบบรูปเล่มนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันกับช่วงรายการแนะนำของเรื่อง komi-san wa komyushou desu หรือโฉมงามพูดไม่เก่งก็พอเพื่อไม่เต็มเต็งนะครับในช่วงรายการแนะนำนะครับถ้าใครชอบในตัวละครไหนชอบในเรื่องราวเรื่องราวตรงไหนบ้างตอนที่อะไรของเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งก็พอเพื่อไม่เต็มเต็งก็สามารถพิมพ์ได้ใต้คอมเมนต์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าใครตามข่าวสารหนังเพลงเกมและการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแก๊งเซอร์ไทยแลนด์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้กับช่วง รายการแนะนำของเรื่อง komi-san wa komyushou desu หรือโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้และจุดนี้ขอบคุณและบายครับ